ชื่อเพลงในดวงใจนิรันดร์นะครับ เป็นเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประพันธ์ ไว้กับพระพันปีหลวง นะครับ ยิ่งถ้าทุกคนได้ฟัง เนื้อหาสาระ ของบทเพลงแล้วเนี่ย ก็จะยิ่งรู้เลยว่า เป็นความรักที่ที่น่ารักนะครับเป็นภาษาชาวบ้านว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงคิดถึง พระพันปีหลวงแล้วก็ประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมา จริงๆเพลงนี้ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แล้วนะครับ ตอนนี้มีเวลาอยู่บ้านก็เล่นทุกวัน นะครับแล้วก็พอทราบข่าวเมื่อเช้าก็ ลุกขึ้นบรรเลง เพื่อ รำลึกและถึง คุณงามความดีที่ทั้งสองพระองค์ มีต่อพวกเรานะครับผมก็จะตั้งใจสร้างเพลงใหม่อีกสักเพลง เพื่อ ส่งต่อความรู้สึกดีๆนี้ไปถึงลูกหลานพวกเราให้ได้ครับ เพราะว่าพวกเรา โตมากับพระองค์ท่านนะครับ รุ่นพวกผมเนี่ย สองพันห้าร้อยเจ็ด เบบี้บูมเนี่ย เราลืมตามาในโลกนี้เราก็เจอ พระบารมีของพระองค์ท่านแล้วนะครับ แล้วก็ประทับใจ ในทุกๆเรื่องที่ พระองค์ทรงทำให้กับพสกนิกรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของ ศูนย์ศิลปาชีพนะครับผมไข่ชอบตั้งแต่ชื่อที่ ที่ทรงทรงตั้งแล้วก็เพราะว่า มันแปลได้ง่ายๆว่าเป็นท่านส่งเสริม อาชีพ ของชาวบ้าน ที่มีศิลปะ นะครับยิ่งเราทำงานด้านศิลปะเราจะเห็นเลยว่า ผลิตภัณฑ์ของศูนย์ศิลปาชีพเนี่ย มีความงดงาม แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้แล้วก็สร้างคน ไม่ใช่แค่แค่บุคคลคนนั้นที่ที่ทำอาชีพนั้นแต่ว่าครอบครัวและลูกหลานเนี่ย ก็สืบสานต่อมาอย่างยั่งยืนนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือประทับใจในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ที่พระองค์ท่านทรง ท่านท่านตรัสไว้ประโยคหนึ่งซึ่ง ผมประทับใจจนวันนี้ก็คือคำว่า ถ้าในหลวงเป็นน้ำเนี่ย พระองค์จะเป็นป่านะครับ ผมว่า พระดำรัสเนี่ยมีความสำคัญมาก ทำให้พวกเราพสกนิกรเนี่ย เห็นคุณค่าของ ทั้งป่าและน้ำ อย่างชัดเจนนะครับ ความรู้สึก เมื่อได้รับข่าวก็ ก็ใจหายและ และ ความเศร้ามันมีอยู่แหละนะครับแต่ว่า เราคิดว่า พระราชกรณียกิจอันทรงยิ่งใหญ่เนี่ยซึ่ง ซึ่ง ทิ้งและทำไว้ให้พวกเราอย่างมหาศาลเนี่ย ก็เราคงต้องต้องต้องช่วยกันสานต่อเมื่อเช้าทั้งวัน ก็นั่งร่างแนวทางแล้วนะครับ ผมก็คงจะใช้ เรื่องที่ผมประทับใจนะครับก็คือเรื่องของ น้ำกับป่า นะครับที่พระองค์ท่านทรง ทรงรับรัสไว้อย่างชัดเจนนะครับก็คงจะเขียนเพลงนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นคำมั่นสัญญาว่าพสกนิกรอย่างเรา จะต้องยึดมั่น ตามแนวทาง ที่พระองค์ท่านทรงวางไว้ แล้วก็ความรู้สึกอย่างนี้จะต้องส่งต่อถึงลูกหลาน ของพวกเราให้ได้ในอนาคตครับ